สวัสดีครับน้องๆพบกับพี่อลาดินสามสิบหกพาติว ในคลิปวิดีโอนี้พี่จะพาน้องๆฝึกทำโจทย์นะครับการหาพื้นที่เรขาคณิตนะครับรูปทรงต่างๆชุดที่หนึ่งนะครับเรามาลอมาเริ่มข้อที่หนึ่งกันนะครับข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าสามเหลี่ยมรูปหนึ่งนะครับมีด้านตรงข้ามมุมฉาก ยาวยี่สิบห้าหน่วยนะครับจงหาพื้นที่สามเหลี่ยมมุมฉากนี้นะครับว่าตรงกับข้อใด หลักการนะครับข้อนี้เราก็ต้องนำในส่วนของทฤษฎีพีทาโกรัสมาใช้ในการหาความยาวของฐานแล้วก็ความสูงนะครับเรามาดูสิ่งที่โจทย์กำหนดนะครับโจทย์กำหนดรูปสามเหลี่ยมมุมฉากมา เราก็วาดรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับเพื่อจะเห็นง่ายต่อการวิเคราะห์นะครับ พี่ก็กำหนดรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ขึ้นมาหนึ่งรูปนะครับ โจทย์บอกว่านะครับมีมุมตรงข้ามนะมีด้านความยาวด้านตรงข้ามมุมฉากเท่ากับ ยี่สิบห้าหน่วยนะครับกำหนดมาแค่นี้เองนะครับสิ่งที่เราต้องหาคือเราต้องรู้ นะครับเพราะว่าโจทย์ต้องการให้เราหาพื้นที่สามเหลี่ยมนะครับมุมฉากรูปนี้สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือเราต้องรู้ด้าน ยาวด้านนี้คือ ฐานถูกไหมครับ แล้วเราก็ต้องรู้ ยาวอีกด้านหนึ่งก็คือด้านนี้คือ ความสูงนะครับเราถึงจะเข้าสูตรพื้นที่สามเหลี่ยมเท่ากับเศษหนึ่งสองคูณฐานคูณสูงได้ ข้อนี้เราต้องใช้เลขชุดพีทาโกรัสเข้ามาช่วยนะครับอ่ะน้องก็ต้องจำได้นะครับเลขชุดพีทาโกรัสประกอบไปด้วยสาม สี่ ห้านะครับ ห้า สิบสอง สิบสามนะครับ เจ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า แปด สิบห้า สิบเจ็ดเราก็จะสังเกตเห็นว่านะครับ ด้านความยาวที่เป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก นะครับในเลขชุดพีทาโกรัสชุดนี้คือเจ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะครับมีด้านตรงข้ามมุมฉากเท่ากับยี่สิบห้าเหมือนกันเพราะฉะนั้นส่วนที่เหลือนะครับก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบสี่และ เจ็ดเราก็ได้นะครับยี่สิบสี่คือฐานนะครับของสามเหลี่ยม เจ็ดคือสูงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็หาพื้นที่สามเหลี่ยมได้แล้วนะครับโดยใช้ เลขชุดพีทาโกรัสมาหา เลขส่วนที่เหลือของด้านประกอบมุมฉากนะครับเราก็ได้แล้วนะครับเพราะนั้นเราก็ได้ว่าพื้นที่สามเหลี่ยมนะครับ มุมฉากรูปนี้ก็เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานก็คือยี่สิบสี่นะครับ คูณสูงก็คือเจ็ด อ่าคูณกันออกมาก็ได้เท่ากับนะครับสองตัดนะครับสอง สิบสองเป็นยี่สิบสี่ สิบสองคูณเจ็ดนะครับสิบสองคูณเจ็ดเท่ากับแปดสิบสี่ ข้อนี้ก็ตอบพื้นที่สามเหลี่ยมมุมฉากเท่ากับแปดสิบสี่นะครับเป็นตารางหน่วย เราก็ตอบข้อที่ สองนะครับเท่ากับแปดสิบสี่ตารางหน่วย เรามาฝึกทำโจทย์ข้อที่สองกันต่อนะครับ ข้อที่สองนะครับเขาบอกว่านะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปหนึ่งมีเส้นรอบรูปเท่ากับยี่สิบแปดเซนติเมตรนะครับ และมีเส้นทแยงมุมเท่ากับสิบเซนติเมตรจงหาพื้นที่สามเหลี่ยมนี้มีค่าเท่ากับเท่าใดนะครับแนวคิดการทำโจทย์ข้อนี้ก็นำทฤษฎีพีทาโกรัสเข้ามาช่วยในการหาความกว้างและความยาวของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ พี่ก็วาดสี่เหลี่ยมผืนผ้ามา รูปหนึ่งนะครับโจทย์กำหนดก็คือเส้นทแยงมุมเท่ากับสิบ พี่เขียนตรงนี้เท่ากับสิบนะครับเสร็จแล้วสิ่งที่โจทย์กำหนดก็คือนะครับเส้นรอบรูปนะครับรวมกันเท่ากับยี่สิบแปดเซนติเมตรสิ่งที่เราเห็นนะครับก็คือตรงนี้เป็นมุมฉากนะครับแสดงว่าสิบก็คือด้าน ตรงข้ามมุมฉากนะครับเราก็ต้องนึกถึงเลขชุดพีทาโกรัสนะครับ เลขชุดพีทาโกรัสก็คือสาม สี่ ห้านะครับถ้าเอาชุดสาม สี่ ห้าไปคูณสองเท่าทั้งหมดก็กลายเป็นหก แปด สิบนะครับด้านตรงข้ามมุมฉากเท่ากับสิบ นี่ก็คือสิบเพราะงั้นเราก็รู้เลยนะครับด้านประกอบมุมฉากที่เหลือก็คือมีความยาวเท่ากับแปดแล้วก็หก เราใส่ตรงนี้เป็นแปด ตรงนี้เป็นหกเราก็จะได้แล้วนะครับ ด้านกว้างนะครับของรูป สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับรูปนี้ก็คือเท่ากับหกนะครับด้านยาวเท่ากับแปดโจทย์ถามว่านะครับพื้นที่ของสี่เหลี่ยมนะครับผืนผ้ารูปนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ พื้นที่นะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ก็เท่ากับกว้างคูณยาวนะครับ ก็ได้เท่ากับนะครับ หกคูณแปดนะครับ ได้เท่ากับสี่สิบแปด เป็นหน่วยเป็นตาราง เซนติเมตรนะครับข้อนี้ก็ตอบข้อที่ สามนะครับอ่าเราก็ใช้หลักการพีทาโกรัสเข้ามาช่วยนะครับเพราะนั้นเราตรวจสอบนะครับว่าความยาวเส้นรอบรูปเท่ากับยี่สิบแปดจริงหรือไม่นะครับด้านนี้ก็เป็นหกด้านนี้ก็เป็นแปดนะครับ แปดบวกแปดเป็นสิบหกนะครับหกบวกหกเป็นสิบสองนะครับ สิบหกบวกกับสิบสองเท่ากับยี่สิบแปดนะครับก็ตรงกันนะครับเส้นรอบรูปได้เท่ากับยี่สิบแปดเพราะฉะนั้นความกว้างก็ได้เท่ากับหกความยาว เท่ากับแปดนะครับเอามาคูณกันนะครับกว้างคูณยาวก็ได้พื้นที่เท่ากับสี่สิบแปดตารางเซนติเมตรอ่าไม่ยากนะครับข้อนี้ใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสเข้ามาช่วยนะครับก็จะทำให้คิดข้อสอบได้รวดเร็วขึ้น เรามาดูโจทย์ข้อที่สามนะครับข้อที่สามบอกว่าที่ดินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีด้านยาว เป็นสี่เท่าของด้านกว้างนะครับถ้าวัดโดยรอบที่ดินยาวเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบวานะครับแล้วที่ดินดังกล่าวมีพื้นที่กี่ ตารางเมตร อ่ะเรามาดูสิ่งที่โจทย์กำหนดก่อนนะครับ โจทย์กำหนดมาว่าเส้นรอบรูปนะครับของสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบวานะครับแต่ต้องการหาพื้นที่เป็นตารางเมตรเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือนะครับ หนึ่งวานะครับ การเทียบหน่วยคือหนึ่งวาจะเท่ากับ สองเมตร เพราะฉะนั้นเส้นรอบรูปที่มีขนาดเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบวานะครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นเมตรก็จะได้เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบ คูณสองเท่ากับ สามร้อยเมตร เพราะฉะนั้นเส้นรอบรูปนะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้เท่ากับสามร้อยเมตร พี่ก็ทำการวาดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าออกมารูปหนึ่งนะครับอ่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าตามนี้นะครับก็ดูสิ่งที่โจทย์กำหนดนะครับโจทย์บอกว่านะครับด้านยาวนะครับเป็นสี่เท่าของด้านกว้างถูกไหมครับถ้าพี่กำหนดให้กคือแทนด้านกว้างนะครับเพราะด้านยาวนะครับ ด้านยาวก็ต้องเท่ากับ สี่กอนะครับสี่เท่าของด้านกว้าง เพราะฉะนั้นเราก็ได้แล้วนะครับ เส้นรอบรูปฝั่งนี้ก็ต้องเป็นกอนะครับ ตรงข้ามกัน ด้านยาวฝั่งนี้ก็ต้องเท่ากับ สี่กอเหมือนกัน เพราะฉะนั้นโจทย์กำหนดมาว่านะครับ เส้นรอบรูปนะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้านี้เท่ากับ สามร้อย เมตร เพราะฉะนั้นพี่ก็เอา ทั้งทั้งสี่ด้านนะครับ มารวมกันก่อนนะครับ ก็กลายเป็น สี่กอนะครับ บวกกับกอนะครับ แล้วก็บวกกับสี่กอนะครับ แล้วก็บวกกับกอนะ ต้องได้เท่ากับสามร้อยนะครับ อ่าก็ได้เป็นสี่กอห้ากอ นะครับ ก็กลายเป็นเก้าแล้วก็บวกอีกกอนึงก็กลายเป็นสิบกอนะครับ สิบกอเท่ากับนะครับสามร้อยเพราะฉะนั้นกอก็เท่ากับสามร้อย ส่วนสิบ กอก็เท่ากับ สามสิบเพราะฉะนั้นด้านกว้างกอก็แทนด้านกว้างนะครับด้านกว้างเท่ากับสามสิบเมตรถูกไหมครับ อยากรู้ว่าด้านยาวได้เท่าไหร่นะครับด้านยาวเรากำหนดก็คือยาวเท่ากับสี่เท่าของ กอนะครับเพราะฉะนั้นด้านยาวก็เท่ากับนะครับ สี่เท่าของกอยาวก็ได้เท่ากับนะครับ ยอก็ได้เท่ากับ สี่คูณด้วยสามสิบนะครับ ด้านยาวเราก็ได้ออกมาเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเมตร อ่าเราได้ด้านกว้างมาแล้วนะครับสามสิบเมตรด้านยาวเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร นะครับโจทย์ถามหาว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านี้ได้เท่ากับเท่าไหร่เพราะฉะนั้นพื้นที่นะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับก็เท่ากับ กว้างคูณด้วยยาวนะครับ ก็ได้เท่ากับ สามสิบคูณด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบ ก็เท่ากับ สามพันหกร้อย นะครับ ตารางเมตร อ่าไม่ยากนะครับข้อนี้ สิ่งที่เราต้องทำข้อนี้ให้ได้ก็คือนะครับเราต้องรู้นะครับว่า หนึ่งวาเท่ากับสองเมตรนะครับแล้วก็เปลี่ยนเส้นรอบรูปนะครับจากหนึ่งร้อยห้าสิบวาเป็น เท่ากับสามร้อยเมตรเสร็จแล้วนะครับโจทย์กำหนดว่านะครับด้านยาวยาวเป็นสี่เท่าของด้านกอแล้วก็กำหนดด้านยาวเท่ากับ สี่เท่าของด้านกอด้านกว้างนะครับพี่ให้ด้านกว้างคือเขียนตัวย่อเป็นกอไก่เพราะฉะนั้นด้านกว้างก็เป็นกอธรรมดาครับเพราะแล้วเอาสี่ด้านมาบวกกันครับก็เป็นสี่กอบวกสี่กอเป็นแปดกอนะครับ บวกอีกสองกอก็คือสิบกอนะครับสิบด้านสิบกว้างก็เท่ากับสามร้อยมันกว้างเดียว ด้านกว้างด้านเดียวก็คือสามสิบเมตรเสร็จแล้วก็เอาสามสิบเมตรมาแทนนะครับ ด้านยาวนะครับยาวเท่ากับสี่เท่าของด้านกว้างก็คือสี่คูณสามสิบด้านยาวก็เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรนะครับอ่าเราได้กว้างกับยาวมาแล้วก็หาพื้นที่กว้างคูณยาวก็สามสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบเท่ากับ สามพันหกร้อย ตารางเมตรไม่ยากนะครับข้อนี้ เรามาฝึกทำตัวอย่างโจทย์ข้อต่อไปนะครับเขาบอกว่าห้องห้องหนึ่งนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง สามจุดห้า เมตรนะครับ สามจุดห้าศูนย์ เมตรยาว สี่จุดห้าศูนย์ เมตรถ้าต้องการปูกระเบื้องสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด ยี่สิบ เซนติเมตรนะครับจะต้องใช้กระเบื้องอย่างน้อยกี่แผ่นนะครับ สิ่งที่โจทย์กำหนดเราก็สังเกตนะครับเขาต้องการให้ปูกระเบื้องขนาดนะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด ยี่สิบ เซนติเมตรเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนหน่วยให้มันเท่ากันก่อนนะครับขนาดของห้องคือสามร้อยห้าสิบ เมตรกับ สามจุดห้าศูนย์ เมตรกับ สี่จุดห้าศูนย์ เมตรเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ สามจุดห้าศูนย์ เมตรนะครับ ให้เป็นเซนติเมตรถูกไหมครับให้เป็นหน่วยเซนติเมตรก็จะได้เท่ากับเอาไปคูณหนึ่งร้อยใช่ไหมครับก็ได้สามร้อยห้าสิบ เซนติเมตร เสร็จแล้วก็ สี่จุดห้าศูนย์ เมตรนะครับ เราก็เปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเซนติเมตรเหมือนกันก็จะได้เท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบ เซนติเมตร อ่าโดยด้าน สามร้อยห้าสิบก็คือด้านกว้างนะครับ สี่ร้อยห้าสิบก็คือด้านยาวเสร็จแล้วเราก็หาพื้นที่สี่เหลี่ยมนะครับผืนผ้ารูปนี้นะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปนี้ก็เกิดจาก กว้างคูณยาวถูกไหมครับก็จะได้พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปนี้เท่ากับ กว้างคูณยาวคือสามร้อยห้าสิบ คูณด้วยสี่ร้อย ห้าสิบนะครับก็จะได้ออกมาเท่ากับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ตาราง เมตรอ่ะตารางเซนติเมตรนะครับเราเปลี่ยนเป็นเซนติเมตรนะ ตารางเซนติเมตรแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ สี่เหลี่ยมผืนผ้าที่เราจะปูกระเบื้องเนี่ยเท่ากับ หนึ่งแสน หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ตาราง เซนติเมตร โจทย์บอกว่านะครับต้องการปูกระเบื้องนะครับ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดยี่สิบเซนติเมตรเราก็วาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสขึ้นมาเนี่ย สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับเป็นกระเบื้องนะครับ ยาวด้านละยี่สิบ เซนติเมตร เพราะงั้นเราอยากรู้พื้นที่ของ กระเบื้องถูกไหมครับอันนี้คือกระเบื้องนะ เราอยากรู้ว่าพื้นที่ของกระเบื้องนะครับ ชิ้นหนึ่งนะแผ่นหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่เราก็ สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือพื้นที่ก็คือด้านคูณด้านเนี่ยครับเพราะนั้น พื้นที่ของกระเบื้องนะครับ ก็ได้เท่ากับยี่สิบคูณยี่สิบ ก็เท่ากับสี่ร้อยนะครับ ตาราง เซนติเมตร อ่าพอเราได้ออกมา เพราะฉะนั้นเราจะปูนะครับในสี่ร้อยตารางเซนติเมตรเนี่ยเอามาปูในพื้นที่ สี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาด หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ตารางเซนติเมตรเนี่ยจะต้องใช้ทั้งหมดกี่แผ่น ใช้หมดกี่แผ่นก็ได้ว่านะครับ ก็เอาพื้นที่ของ ที่เราจะปูเนี่ยก็คือ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ หารด้วยสี่ร้อยนะครับ หารกันออกมาก็ได้เท่ากับ สามร้อยเก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า แผ่นนะครับอ่าคราวนี้เวลาเราซื้อก็ต้องซื้อเต็มแผ่นถูกไหมก็เท่ากับว่าเราต้องซื้อจำนวนเท่ากับสามร้อยเก้าสิบสี่ แผ่นนะครับอ่าข้อนี้ก็ตอบนะครับ ที่เราต้องซื้อก็เท่ากับสามร้อยเก้าสิบสี่แผ่นตอบข้อที่สามนะครับอ่าไม่ยากนะครับโจทย์ข้อนี้วิเคราะห์โจทย์ข้อนี้ก็คือเราต้องเปลี่ยนนะครับหน่วยของพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับจาก สามจุดห้าศูนย์ เมตรกับ สี่จุดห้าศูนย์ เมตรเป็น เซนติเมตรก่อนนะครับเพราะว่าเราต้องการที่จะปูกระเบื้องนะครับใน ขนาดที่แผ่นละยี่สิบเซนติเมตรก็ต้องทำหน่วยเท่ากันนะครับก็เปลี่ยนมาเป็นสามร้อยห้าสิบเซนติเมตรกับสี่ร้อยห้าสิบเซนติเมตรเสร็จแล้วนำมากว้างมาคูณยาวก็จะได้พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับที่เราต้องปูออกมานะครับเท่ากับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ห้าร้อย ตารางเซนติเมตร ตัวกระเบื้องนะครับหนึ่งแผ่นนะครับ ก็จะมีขนาดเท่ากับยาวด้านละ ยี่สิบเซนติเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ของกระเบื้องทั้งหมดก็คือ สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือด้านคูณด้านนะครับก็กลายเป็น ยี่สิบคูณยี่สิบ ก็คือ สี่ร้อย ตารางเซนติเมตร โจทย์ถามว่าต้องใช้กระเบื้องจำนวนทั้งหมดกี่แผ่นแล้วก็เอาพื้นที่ทั้งหมดของสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย มาส่วนด้วยนะครับ สี่ร้อย นะครับ ก็คือส่วนด้วยพื้นที่ของกระเบื้องนะครับ ก็จะได้ออกมาเท่ากับ สามร้อยเก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า แผ่นนะครับ เราก็ต้องปัดให้เป็นจำนวนเต็มนะครับ เพราะว่าเราจะต้องใช้แผ่นจำนวนเต็ม ก็จะได้เท่ากับ สามร้อยเก้าสิบสี่ แผ่นนั่นเอง